ตัวละครลับที่น้องนนนี่ไม่อยากเก็บเป็นความลับกับกระบะ Extender Cab เตี้ยสีเทาควันบุหรี่พร้อมราคาพิเศษโดนๆค่ะ สวัสดีค่ะ นนนี่ชอเอราวัณ Extender Cab เตี้ยตัวเริ่มต้น มากับเครื่องยนต์ 2,000 เทอร์โบ 161 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 375 นิวตันเมตร ที่เหมือนในรุ่นท็อป สีเทาเท่ๆ คันนี้ ยังมาพร้อมกับโหมด Eco ที่ประหยัดพลังงาน เดี๋ยวน้องนนนี่พาไปชมรอบคันและภายใน และการทำงานของโหมด Eco กันค่ะ มาชมภายในกับเจ้าตัวกระบะแคปเริ่มต้น เครื่องเสียงเชื่อมต่อ AUX MP3 FM หรือวิทยุ โหมดในการขับขี่มีให้ลูกค้าเลือกทั้งหมด 3 โหมด โหมดมาตรฐาน Normal หรือโหมดประหยัดพลังงาน Eco และยังมีโหมดกำลังสูงสุด เพื่อช่วยสำหรับการขับขี่ที่ต้องการใช้กำลังสูงนั่นเองค่ะ คอนโซลเกียร์ดีไซน์สปอร์ต เกียร์ manual 6 สปีด Smart Cab สามารถเปิดได้ 90 องศา นี่แหละค่ะที่น้องนนนี่ไม่อยากเก็บเป็นความลับ มีทั้งหมดประหยัดพลังงาน แล้วก็ราคาพิเศษ แถมสีสวยๆ สีเทาควันบุหรี่แบบนี้ด้วย น้องนนนี่จัดไปเลยราคาพิเศษเพียง 4XXX เท่านั้นเอง หรือคุณลูกค้าอยากได้โปรโมชั่นออกรถเงินน้อย น้องนนนี่จัดให้เพียง 5,900 บาท ผ่อนเพียง 7,000 นิดๆ 84 งวด และยังมีของแถมมากกว่าอีก 35 รายการ ที่คุณลูกค้าจะได้จาก MG ช.เอราวัณของเรานั่นเองค่ะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถแอดไลน์หาน้องนนนี่ได้ 24 ชั่วโมง น้องนนนี่ยินดีให้บริการมาเป็นหนึ่งในครอบครัวของ MG ช.เอราวัณกลุ่มผู้จำหน่ายรถยนต์อันดับหนึ่งของภูมิภาคสิคะ สวัสดีค่ะ